แวะมาเยี่ยมร้านหน่องหมีเนยกันนะครับ จะเป็นช่วงเช้าๆนะครับจริงๆตอนนี้เที่ยงแล้วนะฮะ แต่ร้านก็ยังเงียบเหงาอยู่นะครับ สังเกตว่าสินค้านะครับร่อยหรอลงไปพอสมควรนะครับ คาดว่าน่าจะขายดีนะครับ มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะครับ มาเพิ่มด้วยนะครับ บรรยากาศของช่วงเที่ยงนะครับ ของวันศุกร์ที่ 20 นะครับ สำหรับแฟนคลับน้องหมีเนยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ กับการมาถ่ายรูปสติกเกอร์นะครับ ในบริเวณ ตู้สติกเกอร์ด้านหน้านะครับ ผลิตภัณฑ์คุกกี้นะครับของน้องหมีเนยนะฮะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่นะครับ อย่าลืมแวะมาหาของฝากนะครับ ที่ร้าน Butterbear กันนะครับ ตู้สติกเกอร์นะครับ บริเวณพิกัดนะครับจะอยู่เยื้องๆกับ Member Service นะฮะ ตรงข้ามร้านกุชชี่นะครับ ก็จะเป็นร้านน้อง Butterbear นะครับ หรือน้องหมีเนยนะฮะ ท่านที่ยังไม่ได้ของขวัญสำหรับเทศกาลปีใหม่นะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ บรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับของร้าน Butterbear นะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 29 นะครับ ชมบรรยากาศยามค่ำกันบ้างนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ข้างนอกก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ ก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอยู่บ้างนะครับ เป็นระยะนะครับ No food allowed นะครับ ก็ช่วงค่ำๆนะครับ ก็เริ่มมีลูกค้ามาบ้างนะครับ แสงสียามกลางคืนนะครับ ก็ให้บรรยากาศของช่วงเทศกาลนะครับ ร้านของ Butterbear Mini Pop Up นะครับ ก็จะเปิดถึงวันที่ 31 นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ แล้วก็วันที่ 31 ธันวานะครับ ช่วง 1 ทุ่มนะครับ น้องหมีเนยก็จะมาโชว์ตัวด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศของคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะครับ แบบน้องหมีเนยนะครับ นี่เปิดวาร์ปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันได้นะครับ เป็น Pop Up Store ของร้านหมีเนยนะครับ ช่วงเกือบวันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นช่วงใกล้ จะปีใหม่เต็มทีนะครับ ร้านจะเปิดถึง 31 ธันวาคมนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับ น้องหมีเนยก็จะมาเปิดเวทีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ที่ลานน้ำพุนะครับ ใครยังไม่ได้อุดหนุนน้องหมีเนยนะครับ อย่าลืมมากันนะครับ โอ้โหเสียงเด็ก ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือท่านที่สนใจนะครับ สินค้าน้องหมีเนย Butterbear นะครับ ก็รีบมาอุดหนุนกันได้นะครับ ที่ Pop Up Store นะครับ ก่อนที่เขาจะปิดซะก่อนนะครับ